หวัดดีครับมื้อนี้วันที่ 8 พฤษภาคมนะครับ 2568 นะครับนี่คือตลาดนัดโคกระบือ บ้านกุดหว้านะครับ ตำบลกุดหว้าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ยังบ่ปิดได้ครับมื้อนี้วันที่ 8 นะครับ กับฟังไปเรื่อยๆเลยครับยายติ๊ก ยายติ๊ก หมากัดบ่เลย อ๋อ
สี่โตนบ่
อันนี้ห้องไฟแดงๆนี่ ห้องเฮาบ่
บ่ของไผครับ
ไป น้าหมอเลยกันนะ น้าหมอเบิ่งกันนะเจ้าของงัวนี่ มา น้าหมอเบิ่งนะเจ้าของงัวนี่แม่แดงๆนี่
ของผมครับ
เออไป เอิ้นเอาเลยเจ้าของ <laughs> เจ้าของบ่อยู่น้ำงัวนี่เอาเอิ้นเอานี่ ได้มาจากตัว
สองตัวครับ
สองตัว แม่แดงๆนี่ก็หูขอบๆนี่ แม่สาวบ่
ครับผมแม่สาว
โอ้แม่สาว สมาคือสูงใหญ่เลย ปีกว่าบ่ ประมาณปี จักเดือนนี่ โอ้เม็ดเท่าใดนี่40พุ่นละเนาะ
40ได้บ่
40พุ่นละเนาะ ยาวๆโค้งสร้างบักใหญ่ได้นี่งัวปีกว่าครับ ขอบหูดำๆนี่ละเนาะหางยาวพุ่นละเลื่อยเข้า แข้งขาเพิ่นยาวดีครับชึบ ราคาเท่าใดล่ะครับ
13,000ครับ
อ๋อราคาบ่
13,000
ราคาถือจังซั่นนี่บ่ใหญ่นำจังซั่น
แม่นครับราคาบ่ใหญ่ราคาถูก
13,000 นั่งต่อได้อีกเสย
13,000 ต่อได้บ่หลายเด้อ
ยังบ่หลาย <laughs> หลักร้อย เอา 13,000ต่อได้หลักร้อยเด้อ
ผ่านหลายบ่ได้ผ่านหลาย
บ่ได้ผ่านหลาย นี่บอกใหญ่ปีกลัวเอาไปเลี้ยง 13,000เอาตัวใดอีกครับตัวนี้
ตัวนี้ครับ
ตัวเล่นี่บ่อยู่ข้างเพิ่นนี่
อยู่ข้างกันครับ
โอ้เป็นตัวเมียให้กันเนาะ
ตัวเมีย
ตัวเมียเหมือนกัน นี่ ชาโลเล่
ชาโลเล่
พ่อปีละไปปีหนึ่ง
อยู่ว่างปีนี่แหละครับ
ประมาณส้นปีเด้อชาโลเล่ตัวนี้ชาโลเล่ตามันคือสีชมพูแดงดีแต่หัวโล้น แม่สาวน้อยประมาณจักปีหนึ่งส้นปี แข้งขาตำนี้บ่มีเนาะถกถอนนี่บ่ได้ อันนี้เม็ดเท่าไหร่นี่เม็ด15บ่นี่
อยู่ว่างนี่นะครับ
ว่างนี่แหละเนาะ
15 เมตร
เม็ด15ขึ้นเม็ด15ขึ้นนี่ละ ชาโลเล่ อ๋อพ่อใหญ่ดอนเฮ็ดหยังคือเสียงดังแท้นะ ชาโลเล่น้อยราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
วันนี้ห้องไว้ 8,000 ครับ
อ้าว
ถึก
8,000 <laughs> บ่มีหมื่น
8,000 ซื้อบ่มีหมื่น
8,000 ซื้อๆเม็ด15ประมาณปีหนึ่งงัวเดี๋ยวชาโลเล่แม่สาวน้อย สาวน้อยร้อยล่ม เบิ่งหน้าเพิ่งได้หัวโดน